ขาข้างนี่
มาแม่ไม้อยู่ไหน
มาอีกหน่อยนึง เบรกอยู่ไหมพอ
พร้อมหรือยัง พิเศษให้
เอา
แม่ไม้ผัวติดทุกคนทุกท่านเลยนะฮะ
พร้อมแล้วใช่ไหม พร้อมแล้วนะ
ลัคกี้
คนบ้าเลยจะแข่งกับลุงอ่ะ
โย่
เอาดูดิครับ
พิเศษให้
เข้าวินแล้วนะครับกำลัง
แม่ไม้ผัวติดทุกคนทุกท่านเลยเด้อ
จะออกสตาร์ทนะครับ โอ้ยไปท้าลุงท้าลุงแกะแข่งเฉยเลยเอ๊ะไอ้นี่
ใครอยากสนุก
เอ๊ะ
เชิญมาทางนี้ครับ
ดู คนอะไรใบขับขี่มีหรือเปล่า
ฉายา ใครไม่สนุกเราสนุกคนเดียวครับ
เออ ลุงแกะมีมาใบขับขี่ตลอดชีพเลย เสร็จแล้ว เออ เจ้า เจ้ามีใบขับขี่ก่อน
อย่าลืมนะครับผม
ตลอดชีพนะ ตลอดชีพนะ
เขาบอกว่า
<laughs>
เลือกคบให้ดูใจ
แล้วเอาจะไปแข่งอีกแล้วโอ้ดูดิจะท้าลุงแกะ
ถ้าเลือกต่อไป เชิญป้ายหน้าครับผม
ดูอายุโอ้โห ตัวเองเพิ่งจะปหนึ่งไปท้าคนอายุเจ็ดแปดสิบแข่ง บ่ห่มซ้ำงามนะลูกแก บ่งมไหม หาเซ่ห่มกันแล้วว่าหลานเลย <laughs> เอ้า ต่อต่อไปตัวเองก็ผมงอก
มา ท่านใดยังไม่มีคู่ชีวิต
ถ้าตัวเองไม่ผมงอกก็คือตัวเองไม่อยากเข้าเหรอ
ตรงนี้
อยากเข้าไหม
แม่ไม้ผัวติดโสดอยู่ครับ
อยากเข้าไหมมานี่ มานี่อยากเข้าไหม เร็วๆ ไม่อยากก็คือว่าไม่เข้าไง เร็วไปพูดด้วย ฮะ เอาไอ้เห็ดส่วนอยู่นะ
จังหวะนี้เขาบอกว่า
คนอะไรฮู้ เอาไปแล้วออกตัวเลยลูกแก่ก็ไปแล้วไปคนละทางอีกโอ้
แม่ไม้ชอบ ว่าแต่แม่ไม้ชอบเลย ผมก็ชอบเหมือนกันนะ
ยอด <laughs> ต้นเอาไว้พลัง
ไม่ได้ชอบแม่ไม้นะครับผมชอบเพลง
ออกตัวพร้อมกันเลยโอ้ย
ถึงเวลา
ไปไปหลอกแข่งกับลุงได้ไงวะ
คว้าไว้ก่อนนะ
โอ้ลุงเลยออกตัวไปแล้ว
กำขี้ดีกว่ากำตดครับทุกคน
ไปต่อลุงแล้วจะแข่งไอ้นี่
ชีวิตคนเราอย่าไปเลือกเยอะครับ
มันก็เป็นเสียว